ในบรรดาขันธ์ทั้งหมดเหล่านั้นรูปขันธ์เป็นเช่นใดเนี่ยเขาถาม ยังกินจิรูปัง รูปอย่างใดอย่างหนึ่งอตีตานาคตปัจจุปนัง รูปที่เป็นอดีต รูปที่เป็นปัจจุบันรูปที่เป็นอนาคตเนี่ยได้รับแปลเป็นคำไทยนะโยมนะ อ่ารูปที่เป็นอดีตอย่างไรล่ะเอาเมื่อวานเนี่ยไปทำอะไรมานะยืนเดินนั่งนอนนะเมื่อวานเนี่ย โอ้ยมันผ่านไปแล้วใช่ไหมญาติโยมพูดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าพาสแล้วนะมันเป็นอดีตกาลผ่านไปแล้ว นั่นน่ะรูปที่เป็นอดีตมันก็ดับไปแล้ว ตอนที่ได้ยินเสียงพูดเนี่ยตอนนี้กำลังนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่อยู่ใช่ไหม ถ้านั่งอยู่นั่นน่ะเขาเรียกว่าปัจจุบัน อ้าวพอพลิกกายอารูปนั่งขณะนั้นหมดไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะ อย่างถ้ารูปที่จะมีมาในอนาคตวันนี้ยืนเดินนั่งนอนอย่างไร วันพรุ่ง